สถานการณ์ตลาดน้ำตาลโลก ราคาน้ำตาลปรับตัวลดลง เงินเรียลบราซิลอ่อนค่าลงต่ำสุดในรอบหนึ่งเดือน เรามาติดตามข่าวสารอ้อยและน้ำตาลกันต่อเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมมีข่าวสารแจ้งให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย รับทราบข่าวสารกันอีกเช่นเดิมนะครับ วันนี้เรามาติดตามในส่วนของสถานการณ์ตลาดน้ำตาลโลกประจำสัปดาห์นะครับ ซึ่งในส่วนของราคาน้ำตาลทรายดิบตลาดนิวยอร์กประจำสัปดาห์นี้ ซึ่งเป็นสัปดาห์ที่เก้าของปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ ได้เคลื่อนไหวผันผวนนะครับ และปิดตลาดครั้งสุดท้ายนะครับ ด้วยราคาที่ลดลงนะครับ จากสัปดาห์ที่ผ่านมาในช่วงต้นนะครับ ราคาน้ำตาลนะครับ ใกล้เคลื่อนไหวเพิ่มขึ้นนะครับ จากแรงขายนะครับ ที่ทำให้กำไรนะครับ หลังจากราคาน้ำตาลได้ปรับขึ้น อย่างต่อเนื่องตลอดเดือนที่ผ่านมานะครับ ซึ่งต่อมานะครับ ในช่วงกลางสัปดาห์นะครับ ในส่วนของราคาน้ำตาลได้ปรับตัวลดลงนะครับ มาพอสมควร เนื่องจากคาดการณ์ว่านะครับ ประเทศบราซิลผลิตน้ำตาลได้สูงสุดในประวัติการณ์นะครับ ที่ สี่สิบสามจุดหกศูนย์ ล้านตันนะครับ ในฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยสิบแปดทับหกสิบเก้า นะครับโดยได้ระบุว่านะครับ ในส่วนของปริมาณผลผลิตน้ำตาลทรายนะครับ ของประเทศบราซิล ให้ผลกำไรที่มากกว่าการผลิตเอทานอลนั่นเองครับ ในช่วงท้ายสัปดาห์นะครับ ราคาน้ำตาลได้ปรับตัวลดลงติดต่อกันนะครับ เนื่องจากค่าเงินเรียลนะครับ ของประเทศบราซิลได้อ่อนค่าลง ซึ่งทำให้ค่าเงินเรียลนั้นนะครับ ของประเทศบราซิล ปรับตัวลดลงต่ำสุดในรอบหนึ่งเดือนนะครับ ซึ่งได้กระตุ้นให้ผู้ผลิตน้ำตาลในประเทศบราซิลนะครับ ได้ขายน้ำตาลเพื่อส่งออกและทำให้เกิดการชำระบัญชีนะครับ ในส่วนของตลาดซื้อขายล่วงหน้านั่นเองครับ และในส่วนของราคาน้ำตาลตามสัญญาซื้อขายล่วงหน้าในเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ ได้เคลื่อนไหวอยู่ระหว่าง สิบเก้าจุดหกหนึ่ง จนถึงนะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าเจ็ด เซนต์ต่อปอนด์ และปิดตลาดครั้งสุดท้ายนะครับ ที่ สิบเก้าจุดห้าหนึ่ง เซนต์ต่อปอนด์ ซึ่งลดลงนะครับจากสัปดาห์ก่อนอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดศูนย์ เซนต์ต่อปอนด์ หรือคิดเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ แปดจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และในส่วนของราคาตามสัญญาซื้อขายล่วงหน้าในเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ ได้เคลื่อนไหวอยู่ระหว่าง สิบแปดจุดสี่สอง จนถึง สิบเก้าจุดเก้าแปด เซนต์ต่อปอนด์ และปิดตลาดครั้งสุดท้ายนะครับ ที่ สิบแปดจุดห้าสอง เซนต์ต่อปอนด์ ซึ่งลดลงจากสัปดาห์ก่อนนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ เซนต์ต่อปอนด์นะครับ หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ เจ็ดจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ สำหรับสัญญาน้ำตาลซื้อขายในเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ ลดลงอย่างรวดเร็วนะครับ เมื่อเทียบกับเดือนพฤษภาคมปี สองพัน ห้าร้อยสิบแปด ซึ่งก่อนครบกำหนดนะครับการส่งมอบน้ำตาลนะครับด้านแหล่งข่าวนะครับได้ระบุว่านะครับอาจมีการส่งมอบน้ำตาลนะครับต่อตลาดมากกว่า หนึ่ง ล้านตันนะครับแม้ว่าบริษัทผู้ค้านะครับน้ำตาลรายใหญ่รายหนึ่งนะครับจะปรับลดปริมาณนะครับที่คาดการว่าจะรับซื้อหรืออย่างไรก็ตามนะครับแหล่งข่าวได้แจ้งว่านะครับการลดลงนะครับของปริมาณผลผลิตน้ำตาลในอินเดียนั้นนะครับน่าจะช่วยชะลอการปรับตัวลดลงของราคาน้ำตาลในตลาดซื้อขายล่วงหน้าได้นั่นเองครับ สำหรับปริมาณอ้อยเข้าหีบล่าสุดนะครับซึ่งอัปเดตแล้วในส่วนของปริมาณอ้อยเข้าหีบทั้งสิ้นอยู่ที่ประมาณ แปดสิบสี่ล้านเก้าแสนห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ตันนะครับและในส่วนของปริมาณอ้อยสดนะครับอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสองล้านหกแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสิบสอง ตันนะครับ ในส่วนของปริมาณอ้อยลักลอบเผานะครับอยู่ที่ประมาณ สิบสองล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพันหกสิบเอ็ด ตันนะครับสำหรับสัดส่วนเปอร์เซ็นต์นะครับอ้อยลักลอบเผาอยู่ที่ประมาณ สิบสี่จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ นะครับและสำหรับอ้อยสดอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้าจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา และพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ